สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเดือนสิงหานะครับ วันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ตัวล้อแม็กสีแดงนะครับ ลายใหม่นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะหรือว่ากำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะฮะ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ล้อแม็กปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับเนี่ยฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ส่วนเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะ เนี่ยตัวนี้ตัวสตาร์ทมือนะฮะ มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะฮะก็จะมีสีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีดำเหลืองนะฮะสีขาวน้ำเงิน แล้วก็สีเทาดำนะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ ห้า ลิตรนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นประหยัดน้ำมันก็นี่ฮะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะ ของเราก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของเราก็จะบวกค่าภาษีค่าพรบอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดเบาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ เนี่ยข้างหน้าเขาสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเงาทั้งคันเลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้แค่ สองชิ้นนะที่เป็นสีด้านนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะ ข้างหลังจะเป็นดำนะฮะ เนี่ย ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะ ก็แนะนำ เวฟร้อยสิบ ตัวล้อแม็กเลยนะ สีแดงนี่สวยนะ สีแดงเงาเลยนะ สีแดงฉ่ำๆเลยนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ อันนี้คือราคาเงินสดนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย เก้าร้อย เนี่ยเอารถไปขี่ได้เลยนะฮะ ค่างวดส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะ สำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้ เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับ ร้านของเรานะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สีแดงนี่สวยนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบห้า ราคาใหม่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ